สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube นะฮะ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ฟัง เอ้าไม่ขนาดนั้นนะครับ <laughs> โอเค วันนี้ผมจะมาแนะนำไอ้ตัวนี้นะฮะ ซิมสามัญประจำบ้านนะครับ ตามนี้เลยนะฮะ ซิมเพื่อคนไทยนะฮะ ทุกบ้านช่วงกักตัวไม่ขนาดนั้นนะฮะ อ่ะ หน้าตามันจะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมอาจจะเอาภาพขึ้นในวิดีโอให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ พักหายใจหน่อยนึงนะฮะ เขาบอกว่าโทรฟรี หกสิบ นาทีนะฮะ เน็ตฟรี หกสิบ จิก จริงๆ เน็ตฟรีได้วันละสองจิก ใช้สำหรับดู True ไอ ดี นะครับนะอะไรอีกเนี่ย ใช้บริการฟรีไม่เสียค่าเน็ตอ๋อ True Viewer นะฮะ ข้างล่างนี้นะ ต้องโหลดแอปมานะครับ โอเค นี่ หาซื้อได้ อ่า ช่วงโควิดเขาแจกฟรีนะฮะ ช่วงโควิดนะ เขาแจกฟรีนะครับ ซิมนี้นะ อ่า แต่ช่วงนี้ผมไปลองไปถามวันนั้นแล้วนะฮะ เก้าบาทนะครับ ซิมนี้นะ ยังมีอยู่นะฮะ ลองหาดูก็ได้นะฮะ สาขาที่ใกล้บ้านของท่านนะฮะ อ่า โทรฟรีทุกเครือข่ายเดือนละ หกสิบ นาที อันนี้คือใช้ True ไอ ดี ในการโทรนะฮะ คือโทรโดยตรงๆเนี่ย มันโทรไม่ได้ ผมลองแล้วนะครับ ต้องโทรในแอปนะฮะ เปิด สี่ จี นะฮะ โทรในแอปนะครับ โทรได้นะครับ โอเค มาดูข้างในกันเลยนะครับ ตอนนี้ผมใช้ สี่ จี เห็นไหมครับ สี่ จี นะครับ ใช้ สี่ จี นะครับ สี่ จี มาเช็คเงินนะครับ เช็คเงินกันหน่อย คลิปนี้เราจะไม่รีบนะฮะ ก็พูดกันไปเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมครับ ศูนย์บาท ศูนย์สตางค์ โบนัส ศูนย์จุดห้าเก้า ใช้งานได้ถึงปีหน้าเลยนะฮะ ที่มันถึงปีหน้าเพราะว่าผมใช้ point to point แรกนะฮะ เดี๋ยวผมจะอธิบายในคลิปต่อนะครับ โอเค เงินไม่มีนะฮะ เช็คเน็ตครับ จันเก้าร้อย ชาร์ปนะฮะ เช็คเน็ตครับ เช็คเน็ต เช็คเน็ต อ่ารอสักครู่นะครับ อ่า นี่เลยครับ เห็นไหมครับแพ็กเกจ นี่เลยนะครับ อ่ะตะกี้ผมเช็คมารอบหนึ่งแล้วฮะ เหมือนกันไหมอ่ะเหมือนกันครับ โอเค มี YouTube นะฮะ มีแพ็กเกจแพ็กเกจ YouTube ให้ดูฟรีนะฮะ วันละ สี่ร้อยยี่สิบ เมก หรือน่าจะเยอะกว่านี้นะ สี่ร้อยห้าสิบ ผมไม่แน่ใจนะครับ อ่ะ แล้วก็ใช้สำหรับ สถานศึกษา เขาเรียกว่าเข้าเว็บสถานศึกษานะฮะ ที่เป็น dot ac dot th นะครับ ฟรีนะครับ เข้าได้นะครับ นะครับ เป็นเว็บที่ใช้เกี่ยวกับการศึกษานะครับ จะเข้าได้เลย นะครับ แล้วก็ ดี แอล ที วี นะครับ เห็นไหม เข้าเว็บไซต์ ดี แอล ที วี หรือเปิด ดี แอล ที วี ดู สำหรับเรียนเรียนออนไลน์ว่างั้นเถอะนะครับ นะฮะ อันนี้ ได้สามเดือนนะครับ อ่า Data Streaming ในนั้นนะใน True ไอ ดี เนี่ยไม่ไม่จำกัดอยู่แล้วนะครับ โอเค ก็ โอเค ไปดูข้างในแอปกันเลยนะครับ True ไอ ดี นะฮะ True ไอ ดี นี่ ผมขี้เกียจตัดต่อนะฮะ ผมก็เลยใช้วิธีอัดเอานะครับ ตั้งกล้องอัดเอาพูดเอานะครับ อ่า โอเค มาแนะนำไอ้ตัว อ่า True Point ก่อนนะครับ True Point แป๊บนึงนะฮะ นี่ ตรงนี้นะฮะ True Point ตรงนี้นะฮะ True Point เห็นไหมครับ ผมจิ้มนะ ชึบ นะครับ คือถ้าเราเปิดเบอร์ใหม่เนี่ย แล้วสมัคร True ไอ ดี นะฮะ มันจะได้ point มาประมาณ สองร้อย point นะฮะ สองร้อย ประมาณนะฮะ อ่า เอา True Point มาแลกวันนะฮะ มาแลกวันใช้งานนะฮะ จริงเขาแลกอะไรได้ตั้งหลายอย่างนะฮะ แต่ผมจะแนะนำไปตัวนี้นะ แลกสิทธิประโยชน์ตัวนี้ อ่า นี่นี่ อ่า เห็นไหมครับ ตัวนี้นะครับ เห็นได้ยังเอ่ย ตรงนิ้วโป้งผมนี้นะ เห็นไหมครับ ใช้ สามสิบ True Point แล้วได้วันใช้งานนะฮะ สามร้อยหกสิบห้า วันไปเลย พูดง่ายๆคือปีหนึ่งนะฮะ อ่าสามสิบ point เนี่ยคือเราได้มาอยู่แล้วนะฮะ คือเราได้มามาสองร้อย point แต่ว่าตอนแรกเรายังไม่ได้แลกนะอ่ะทีนี้เราเอาสามสิบ point เนี่ย มาแลกนะครับกดตรงนี้นะแลก ได้วันใช้งาน นี่นะฮะสูงสุดนี่แหละ สามร้อยหกสิบห้าวัน นะครับ ก็ไม่ต้องเติมเงินเลยนะฮะไม่ต้องเติมเงินนะฮะ โอเคสำหรับ การโทรนี่เลยครับใน ในเขาเรียกว่าแอป True ไอ ดี เนี่ยมันมี เอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมี ฟังก์ชันนะฮะ สำหรับโทรฟรีอยู่นะครับ กดเพื่อเริ่มนะฮะ กดเพื่อเริ่มนะครับ มัน จะส่ง message มาให้นะประมาณเขาว่ารอประมาณ หนึ่งถึงสอง นาที นั่นมาแล้วเห็นไหมครับ ทีนี้คุณก็สามารถใช้ นี่ นะครับ โทรบน True ไอ ดี ได้แล้วนะฮะ ทีนี้ก็ โทรได้เลยนะครับ โทรฟรีทุกเครือข่ายนะ อ่า นะครับผมลองแล้วนะครับ ใช้ได้นะครับโอเค ต่อมา มาดูเรื่องเรื่องอะไรเรื่องทีวีนะครับทีวีอ่ะทีวีนะครับ ช่องทั่วๆไปจะดูไม่ได้นะฮะหมายความว่าช่องหลักสามห้าเจ็ดเก้าพวกนี้นะ จะดูไม่ได้ แต่ ช่องที่เป็นการศึกษา นี่หรือช่องที่ของ True
เซียนไพ่นะ
True เขาปล่อยมานะครับ
เอาก็มาสิ เทกิวเป็นไงบ้าง
อันนี้ช่องอะไรนะ Hit อะไรนะ Hit Station อ๋อ ไอ ดี Station
ที่ชวนวาแพท
ช่องช่องของ
เป็นนักต้มตุ๋นชั้นเซียน
True สามารถ จะดูได้นะฮะ
คู่หูเขาชื่อเบนจี้บันจี้อะไรเนี่ยแหละเก่งเรื่องสะเดาะกุญแจ
อ่ะผมมาเปิดช่องนี้ให้ดูนี่ฮะ การ์ตูนคลับครับ เห็นไหมครับการ์ตูนคลับดูได้นะฮะ โอเค ช่อง อ่า True Sport เอช ดี สอง ตรงนี้นะฮะ อ่าช่องนี้แล้วกันนะครับ True ปลูกปัญญานะครับ True ปลูกปัญญานะครับ
ลงสนามสอบ
นั่น
มา up skill พร้อมกันกับติวเตอร์ชั้นนำ
ดูได้นะครับ เป็นช่องสำหรับเด็กดู
นี่คือวิธีแยกแยะในการเลือกโจทย์
นะฮะ
ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์มต้นเวลา สิบสี่นาฬิกาและสิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
แต่คำถามก็คือ เด็กจะดูกันไหมนะครับ
ต่อด้วยมปลายเวลาสิบห้านาฬิกาและสิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที
โอเค มาต่อกันที่ช่องอ่า
รับชมสอนสัตว์
อะไรเอ่ยช่อง
นอกเขตอนุรักษ์
True
ขอชวนทุกท่าน
เอสซีไอ
ร่วมสนับสนุนโครงการดีๆกับเรา
น่าจะเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์นะฮะ
เนื่องในวันช้างโลก World Elephant Day ในปีนี้
นะครับ
ในโครงการ Eco for Elephant คืนสมดุลป่าเพื่อช้างไทยทางช่องทางดังนี้
ทีนี้มาดูช่องดี แอล ทีวีฮะ อ่า ดี แอล ที วี อ่าอ่ะผมดูป สี่แล้วกันนะครับ ผมดู ดี แอล ที วี ป สี่นะฮะ
การ สุดท้ายที่นี่ก็จะประกาศออกมาเป็นหมู่บ้านปลอดถังขยะทั้งหมด
เห็นไหมครับ ก็ถือว่าโอเคนะฮะ ดูได้
จะไม่มีถังขยะแล้ว
นะครับ
นอกจากนี้ยังมี
เรียนออนไลน์
ขยะ ซึ่งชาวบ้านจะนำขยะไม่ว่าจะเป็นขวดพลาสติก
นะฮะ
และลังกระดาษมาวางไว้ที่หน้าบ้านเป็นประจำทุกวันพฤหัสบดีเพื่อจำหน่ายแล้วจึงรวบรวมรายได้ทั้งหมดส่งเข้ากองทุนหมู่บ้านเพื่อนำมาใช้พัฒนาชุมชนโดยไม่ต้องพึ่งพางบประมาณจากภาครัฐ
ได้นะครับ นะครับช่องการศึกษา ครบนะครับ ดีแอล ทีวีครบหมดเลยนะครับ
อย่างเช่น การนำมาใช้
ก็จะเป็นตัวอย่าง
โอเคจนถึงมหกนะฮะ
แผนการจัดการเรียนรู้ที่ครูสามารถที่จะนำ
โอเคนะครับ
ไปใช้ได้แล้วก็สอดคล้องกับ
ยังไม่พอเพียงแค่นี้ฮะ
หลักสูตรด้วย
ไปกันต่อครับไปกันต่อ หนังครับหนังนี่เลยนะฮะ หนังน่าดู นะฮะหนังที่เขาแนะนำมาให้ดูนะฮะ นะครับ ดูหนังเรื่องอะไรดีฮะ อ่าตะกี้ผมเปิดอะไรไว้นะ บางเรื่องก็ดูไม่ได้นะฮะที่เป็นพรีเมียมนะฮะ ก็ดูหนังที่เขา แจกนะฮะหนังที่เขาปล่อย ปล่อยฟรีมาให้ดู เรื่องอะไรนะ สักครู่นะฮะ เอาสักเรื่องนึงแล้วกันอะ โฮมสเตย์ นะครับ เห็นไหมครับ ดูหนังได้นะครับแต่ต้องเป็นหนังที่เขาปล่อยมา ซิมฟรีนะครับเนี่ย โอ้โห ซิมฟรีเน็ตฟรี Data ฟรี นะครับ โทรฟรีอีกต่างหากครับโอ้จะคุ้มไปขนาดไหนเนี่ย นะครับ ดูหนังนะฮะผมขออนุญาตกอไปหน่อยนะ อ่ะ หนังนี้เยอะครับลองหาดูนะครับลองเลื่อนดู นะครับ
นี่เราวาดแต่รูปแบบนี้เหรอ
โอ้เดี๋ยวคลิปมันจะยาวนะฮะตอนนี้คลิปก็สิบสองนาทีไปแล้ว
ถามตัวเองไหมล่ะ เต็มตู้เลยเนี่ย
อ่า สักเรื่องหนึ่งนะฮะนี่นี่เรื่องนี้เรื่องนี้ อ๋อนี่ไงฮะ หนังที่ผมดูล่าสุดอ่ะดูเรื่องนี้นะฮะ Blade ทู นะฮะ โอเคไหมครับคุณภาพระดับ เอช ดี นะครับ เห็นไหมครับ คุณภาพระดับ เอช ดี นะฮะ เจ็ดร้อยยี่สิบ พี เลยนะครับโอ้โห คุ้มขนาดไหนครับลองคิดดูฮะ ติดต่อกันก็ใช้การโทร